สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูพัชรินทร์นะคะ วิชาสังคมของเราวันนี้ เราจะเรียนกันในเรื่องของแบบอย่างการทำความดีนะคะ แบบอย่างทำความการทำความดีท่านแรกก็คือพระราธะ เราไปดูกันนะคะว่าพระราธะคือใคร พระราธะในอดีตกาลนะคะ เกิดในตระกูลพราหมณ์นะคะ เป็นเศรษฐีอยู่ในกรุงราชคฤห์ ในสมัย เเขาเรียกว่าในสมัยยังอายุยังน้อยยังเยาว์อยู่ก็มีชีวิตสุขสบายนะคะ แต่งงานมีลูกมีเมีย พอแก่ชราลงนะคะ ลูกเมียทอดทิ้ง ลูกเมียเอาไปทิ้งให้อยู่ที่วัด เมื่ออยู่ที่วัดนะคะ ความรู้สึกของคนอยู่ที่วัดนะคะ เห็นพระสงฆ์มีกิจวัตรทำทุกวันทุกวันหน้าตาแจ่มใสนะคะ ก็เลยอยากจะบวชบ้าง อยากจะรู้ว่าเมื่อบวชแล้วทำไมพระท่านถึงหน้าตาผ่องใส ดูมีความสุขมากเลยนะคะ มีความต้องการจะบวช แต่ไม่มีใครที่จะบวชให้กับพระรามราธะ ก็เกิดความเสียใจนะคะ จนร่างกายซูบผอม วันหนึ่งพระพุทธเจ้าผ่านมาทอดพระเนตรเห็นนะคะ ก็เลยสอบถาม จึงได้ความว่าราธพราหมณ์ผู้นี้อยากจะบวชแต่ว่าไม่มีใครบวชเลย บวชให้นะคะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามพระสงฆ์ที่อยู่ในที่แห่งนั้นนะคะ ว่าใครพอที่จะระลึกได้บ้างว่าพราหมณ์ผู้นี้เคยมีบุญคุณกับตนเองบ้างนะคะ พระสารีบุตรนะคะ ระลึกได้นึกได้นะคะ ว่าครั้งหนึ่งพราหมณ์ผู้นี้เคยใส่บาตรให้ตนเป็นข้าวหนึ่งทัพพี พระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้พระสารีบุตรบวชให้กับราธพราหมณ์นะคะ วิธีการบวชอย่างนี้เขาเรียกว่าการบวชแบบยติจตุถกรรมนะคะ เป็นการบวชโดยใช้มติของสงฆ์นะคะ คุณสมบัติหนึ่งของพระราธะนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความอดทน เป็นผู้ที่ว่าง่าย เคารพครูอาจารย์ เมื่อบวชแล้ว พระราธะก็ตั้งใจศึกษาธรรมะนะคะ ก็ติดตามพระสารีบุตรไปนะคะ ไปศึกษาพระธรรม ไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระสารีบุตรมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามว่าพระราธะเป็นอย่างไรบ้าง พระสารีบุตรกราบทูลว่าเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่าย แนะนำสั่งสอน สิ่งนี้ควรทำสิ่งนั้นไม่ควรทำท่านจงทำอย่างนี้ท่านจงทำอย่างนั้น พระราธะก็ไม่เคยโกรธเลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนภิกษุ ทั้งหลายนะคะว่า จงเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายอย่างราธะ เมื่ออาจารย์ชี้โทษและสั่งสอนก็อย่าถือโกรธ แล้วก็ยกย่องพระราธะว่าเป็นผู้ที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการรู้แจ่มแจ้งในทางพระธรรมเทศนา นะคะนี่คือเรื่องของพระราธะนะพระราธะเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่นักเรียนควรจะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างก็คือผู้ที่เป็นศิษย์ควรเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่ายไม่ถือโกรธอาจารย์ที่ตักเตือนสั่งสอน นะคะอีกข้อหนึ่งคือคนเราควรรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา นะ คุณธรรมของพระราธะนักเรียนเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มๆเลยนะคะการเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายจะทำให้ผู้ใหญ่เมตตาต่อเรานะคะ ฝากคำถามหนึ่งข้อนะคะสำหรับเรื่องของพระราธะ เขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนชื่อเลขที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มค่ะ